โดนเขาลากผมมาผมสับสนอยู่เนี่ย
แล้วคุณจะติดใจนะเพราะว่าที่นี่ตีนบ่อย
ผมพอรู้ว่ากระถิ่นเข้าบ่อย
เออ
ถ้าคุณอยากมันล่ะคุณเลือกที่นี่แต่คุณคิดถูกแล้ว
เออใช่
เฮ้ย แต่งตัวเหมือนผมเลย
<laughs>
ดูดิ
ว่าไงซันโตว่าไงครับว่าไงครับ
อันนี้ผม พาคนมาเข้าแก๊งครับ
เฮ้ยนี่ใครอ่ะ
โอ้ย
รู้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> จำได้อยู่แล้วจำไม่ได้ได้ไงลูลูสอย่าบอกนะจะมาสองเลยอะ
อะพี่รู้เหรอ
เออ
จริงปะเนี่ย ผมขอ
อันนี้ใครเนี่ย
พดด้วงไงพี่
พอด้วงพอด้วง
อ๋อเหรอ
เฮ้ย นี่พูดจริงปะเนี่ยลูลูสให้เวลา2 วันนี้คุณมาพร้อมซันโตสเลยเหรอ
ใช่
ยังคือผมเขาโดนเขาลากผมมาผมสับสนอยู่เนี่ย
แล้วคุณจะติดใจนะเพราะว่าที่นี่ตีนบ่อย
ผมพอรู้ว่ากระถิ่นเข้าบ่อย
เออ
ถ้าคุณอยากมันล่ะคุณเลือกที่นี่แต่คุณคิดถูกแล้ว
เออใช่ เออที่นู่นมันไม่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่ประเด็นคือ ที่นี่เขาส่งแก๊งกันยังไง
เอออันนี้อย่างซันโตสใช่ไหมครับซันโตสก็ จะ ถ้าเข้าตอนนี้ซันโตสให้เหรียญผมมาแล้ว แต่จะมีเรื่องเงิน300,000ที่ต้องเข้าแก๊งนะแล้วก็เหรียญผมขอ5 เหรียญ กับเงิน 300,000ครับ
อืม อืม
ใช่ ที่จะเข้าแก๊งผมนะ
กระจอกมากเลยอันเนี้ย
ใช่แล้วก็อันนี้
ไอ
พอเข้ามาแล้วปุ๊บมันก็จะมีของส่งรายสัปดาห์ กับ รายสัปดาห์กับเงินส่งแก๊งรายอาทิตย์มี fam time แล้ววันซ้อม
เออ เออ
โอ้โห หนักเลยนะ
หนักอะไรวะเขาส่ง
ที่นู่นก็ต้องซ้อมนะ
อะไรเขาซ้อมทุกวันอยู่แล้ว ก็เราก็ปลีกตัวเวลามาที่นี่ซ้อมที่นี่วันหนึ่ง ที่นี่ซ้อมกี่วัน
4 วัน
เฮ้ย4 วันเลยเหรอ
ที่เนี่ยซ้อม4
อืม
วันจริงแต่ว่ามันเป็นพฤหัสศุกร์ เสาร์อาทิตย์อาทิตย์อาจจะเป็นซ้อมใหญ่
แต่พูดถึงนะการซ้อมไม่ค่อยอะไรนักหนาเพราะว่าเราเคยอยู่ story อยู่แล้วคือในตัวผมอะ คือฟังอยู่แล้ว ถ้าเรามาซ้อมซ้อมสักพักหนึ่ง
คือ ไอ้ที่ผมซ้อมหนักก็ต้องเข้าใจด้วยเพราะว่าแก๊งผมมามันเป็นแก๊งที่เริ่มมาจากศูนย์เยอะหลายคน
เรา ใช่ใช่
มันเลยต้องอัดเรื่องการซ้อมเข้าไปเยอะ
อันเนี้ยผมเข้าใจเพราะผมก็เคยแบบเริ่มมาจากศูนย์ในการซ้อมอะคือมันฟังมันต้องฟังอันนี้อยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมว่า ปากเล่นยังไงไม้เล่นยังไงไม้ขึ้นหน้านู่นนี่นั่น
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนั้นมันรู้อยู่แล้ว แต่ถ้าซ้อมที่นู่นกับซ้อมทีมอะมันก็คล้ายๆคงคล้ายๆกัน
เฮ้ยแต่ผมก็คิดว่าเทคนิคทุกคนที่มานี่คุณก็อาจจะมีเทคนิคของเรื่องการไฟท์ให้ผมได้เยอะเลยนะ
อาจ เออ ใช่ถ้าเราซ้อมจากนู่นอะรู้ๆถ้าซ้อมจากนู่นนะ มาที่นี่แม่งชิลเลยนะบอกให้
ก็เราก็ซ้อมหนักกันแต่ที่นู่นอ่ะ
มัน อืมที่นู่นเนี่ยซ้อมทุกวันอะหลังเที่ยงคืนซ้อมทุกวัน
เฮ้ยผมซ้อมก่อนเที่ยงคืนไม่ซ้อมหลังเที่ยงคืน
15/15
เงิน300,000ใช่ไหม
เงิน300,000นับเหรียญ5เหรียญ
แล้วไม่แล้วถ้าส่งทุกอาทิตย์อ่ะ
อืม
ทุกอาทิตย์ตอนเนี้ยมันส่งอยู่วันละ30,000ใช่ครับแต่หลังจากวันเสาร์เนี้ย
โอ้ยงั้นชิว
มันจะส่งอาทิตย์ละ300,000
ส่งอาทิตย์ละ300,000 คือ
ตอนแรกมันส่งอยู่อาทิตย์ละ210,000ตอนนี้ค่าเงินในประเทศมันขึ้นครับ พวกเราก็ต้องอัปเดตขึ้นตาม
อ่า แล้ว แล้วก็ไอ้นั่นต่างหากใช่ไหมของ
ใช่ครับของตั้งหาก
ของมีอะไรบ้าง
เพราะว่าของตอนเนี้ยตอนแรกครับพวกเรา ส่งของกัน มันจะมีถุงมีปูนมีกล่องดำ ที่
ถุงคืออะไร
ถุงงานบ้านครับ
อ๋อ
มีถุงงานบ้านมีปูนแล้วก็มีกล่องดำแล้วก็มันจะมีเรื่องของ เงินส่งแก๊งแล้วก็จะมีเรื่องของ fam time ที่เราจะเอาเข้ามาอ่านในงานข่าว ทีนี้เดี๋ยว จริงๆมันก็ส่ง pattern ประมาณนี้แหละครับแต่ว่าวันเสาร์นี้มันจะมีประชุมใหญ่ก็คือเดี๋ยวมันจะต้องแยกส่งของเป็นบ้านเพื่อให้คนเก็บไม่งง
งัดบ้านงัดบ้านไม่เป็นอ่ะไรฟอร์ดสอนนะเด็ก
ก็ ได้ครับคนในแก๊งสอนได้ทุกคนเลยหลายคนอ่ะไม่ใช่ทุกคนหรอกหลายคนไซโกนี่งัด
งัด งัดเป็น
ทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้ว
เฮ้ยงัดเป็นแล้วเหรอ
เป็นสิโหผมต้องเป็นอยู่แล้วไม่เป็นได้ไง
เรื่องปูนอ่ะไม่มีปัญหาแล้วแต่สำหรับพวกผมจบกันบ่อย
เออ
คือไอมันจะแบ่งเป็นแยกครับผมจะบอกอย่างนี้ว่าไอปูนอ่ะคนส่งปูนก็จะส่งแต่ปูนคนส่งถุงงานบ้านก็คือต้องส่งแต่ถุงงานบ้าน
เอออย่างนั้นเราเลือกปูนดีกว่างั้น
เออเราเลือกปูน
ทั้งนี้มันเลือกปูนได้ครับแต่ว่าผมก็ต้องดูแรงลมด้วยว่าตอนนั้นอะอะไรมันสำคัญอะไรเงี้ย เช่นตอนเนี้ยลูรุสกับซานโตสส่งปูนใช่ไหม
อ๋อ
อีก2 อาทิตย์ผมอาจจะให้มาส่งถุงเพราะว่าถุงเฮ้ยผมต้องการถุงมากกว่านี้อะไรเงี้ย
ถูกงัดไม่เป็นอะ
ก็
ใช่ใช่
จริงๆจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะจริงๆงัดไม่เป็นไม่เท่าไหร่หรอกครับเดี๋ยวเข้ามาแก๊งอ่ะงัดเป็นแน่นอน
ปัญหามันอยู่ตรงเนี้ยแหละ
เปลี่ยนเป็น งัดร้านได้ไหม
เพราะว่าอันนั้นก็คิดว่าจะมีเข้ามาเหมือนกันเรื่องงัดร้านเพราะว่ามันต้องการไทเท
เออถ้างานร้านนะชิว
แต่จริงๆงัดบ้านก็จริงๆผมว่าสนุกมากเลยนะ ถ้ายังไงเข้ามาผมก็ต้องให้ไซโกสอนสองคนนี้แน่นอน
เออ
น่าจะไม่พลาดครับเพราะว่าเนี่ยพจน์อย่างส่วนตัวพจน์ก็งัดเป็น มันค่อนข้างที่มันเป็นของทำปืนเนาะเราก็ต้องเลี่ยงออกไม่ได้เรื่องของการงัดบ้าน
มันงัดชิวเลยเหรอ
อ่าอันนี้ผมเข้าใจได้
มันชิวไหมอะ
มันงัดมันชิวมันจะมีเวลากำกับแล้วก็เรื่องของเวลาการลดมาเรื่อยๆแล้วทีนี้มันจะมีเรื่องของถ้าเรางัดพลาดตำรวจก็อาจจะมาค่าปรับมันก็จะเป็นหมื่น
คือปัญหาคือตอนเนี้ยเวลาฟาร์มมันเริ่มไม่พอ
อืม
เราต้องเข้าใจผมที่นู่นก็หนัก
อืม
ที่นู่นนะแม่งจะ รอดแหล่ไม่รอดแหล่แล้ว
ที่ ที่ ที่นู่นวันละแสนเลยนะ110,000
<laughs> อันนี้ผมไม่ได้บังคับนะว่าแบบ <laughs> อันนี้เอาความเห็นของพวกคุณนะเพราะว่า คือผมอ่ะ ก็เป็นในทางของพวกผมนี่แหละก็ต้องผมก็ชี้แจงให้พวกคุณฟังทั้งหมดเลยว่าสองคนว่าเอ้ย
ที่นู่น
อันนี้มันต้องส่งอะไรบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ที่นู่นนะแม่งงอม แต่ที่นู่นนะแม่งงอมจริง อยาก ให้ได้เล่นสักที story
แต่คือซานโตสอ่ะเขา ก็คุยกับผมมา สักพักหนึ่งแล้ว จิกไงก็ส่งเหรียญอะไรเงี้ยมาให้ผม รู้รุดไหวหรือเปล่าล่ะถ้าต้องส่งทางนู้นด้วยทางนี้ด้วยอ่ะมันหนักนะไหวเอ้า
ไหว
<laughs> เพื่อนตอบแทนว่าไหว
ตอบแทนเลย
คือผมต้องบอกก่อนนะว่าคือผมอะไม่อยากให้เข้ามาแล้วก็แบบเข้ามาแล้วก็
พี่ ตอบแทนเลย
ออกอะไรเงี้ยคือผมอะอยากได้เข้ามาแล้วอยู่ด้วยกันนานๆครับเพราะว่า
เออ
มันต้องผ่านเรื่องราวกันเยอะครับ
คือจะบอกว่าแก๊งอะมันมีอะไรทำมากกว่าประชาชนเว้ย
แต่ผมว่าลูลุสน่าจะมีอยู่มั้งผมเห็นจกปูนทุกวันเจอตลอด
ประชาชนเนี่ยเต็มที่แค่ฟาร์ม อืม
ผมก็จบ วันละเกือบ100 ถุงอ่ะ
โอ้อย่างนั้นก็ส่งได้สบายแล้วครับปูนไม่รู้ก็3,000
โอ้โห รวยเลยวันละ300,000เลยพี่ตอนนี้
หาเงินอย่างบ้าคลั่ง
ก็จบตอนเช้า9 โมงถึงเที่ยงใช่ไหม
อ่า
แต่พอดี
ผมก็ได้50 ถุงแล้วก็หลังเที่ยงคืนถึงบ่ายสามตี 3เที่ยงคืนถึงตี 3 ก็อีก 50 ถุงใช่
อีก50 ถุง อืม
ไม่จะติดปัญหาตรงที่ว่ารูรู้อะยังไม่มีอาวุธเลย
ยังไม่มีอะไรเลยเหรอ
อ๋อ
ไม่มีอาวุธ
ผมตีไปห้าทีแล้ว
โอ้โห
แต่ปูน
แต่ปูนมี
มีเท่าไหร่
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นอ่ะเอาจริงๆจริงๆการเข้าแก๊งผมมันก็จะมีเป้าหมายของการเรื่องของการดันอาวุธให้กับคนที่เข้ามามันจะมี passion นะว่าต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยในการที่เรามาแล้วจะขึ้นแต่ ผมอ่ะ คืออยากได้คนที่มาแล้วอยู่ด้วยกันนานๆอยู่ด้วยแบบ คือพวกเราก็ story เยอะแล้วต้องบอกตรง
ผมเข้าใจ
ตอนนี้มีแบบอะไรไหมแบบ
เพิ่งจบไปได้ไงกับแม่คณิง
โอ้
2 วัน
ไม่ โดนไหม
อ้าวเหลืออะไรอ่ะ
โหพี่8 ต่อ 22เงี้ย
นี่แต่พวกผมไม่ถอยอยู่แล้ว
<laughs>
ก็เอาพวกผมโดนพักไปอ่ะโดนพักเวลิสไป3
เออ
คนอ่ะ
กลับมายังกลับมาหมดยัง
กลับมาแล้วเพิ่งกลับมาเขาขอเล่นก่อนไงเขาขอเล่นก่อนที่
กลับมาแล้ว
จะไวลิสผมจะกลับมาไง